ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมยุรี ชาแนลค่ะ มาชมสวนผักนะคะ วันนี้ อันนี้กรีนโอ๊กนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้คอสนะคะ นี่ฟินเล่ค่ะ อันนี้เรดโอ๊กนะคะ อันนี้ฟินเล่ค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่บัตเตอร์เฮดนะคะ บัตเตอร์เฮดค่ะ เปียกน้ำนะคะ <laughs> เปิดน้ำชุ่มฉ่ำเลย ผักสวยๆนะคะเนี่ย ให้ถ่ายผักสวยๆนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ดูคอสกำลังเริ่มโตแล้วค่ะ จะส่งแมคโครได้แล้วนะคะ รับชมกันได้เลยค่ะ นี่ตัวเองถ่ายเลย นี่กรีนโอ๊กนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้จะปลูกรวมกันนะคะ เป็นฟินเล่กับบัตเตอร์เฮดค่ะ นี้เรดโอ๊กนะคะ นี่ฟินเล่กำลังสวยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ผักมันสวยดี
มันสะอาดมากเลย
นี่กรีนโอ๊กนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้จะปลูกรวมกันนะคะ เป็นฟินเล่กับบัตเตอร์เฮดค่ะ นี้เรดโอ๊กนะคะ นี่ฟินเล่กำลังสวยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ผักมันสวยดี
มันสะอาดมากเลย
นี่ Green Oak นะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้จะปลูกรวมกันนะคะ เป็นฟินเล่กับ Butterhead ค่ะ นี้ Red Oak นะคะ นี่ฟินเล่กำลังสวยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ผักมันสวยดี
มันสะอาดมากเลย
อืม